มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ท้องเพราะฉีดวัคซีนสองเข็ม กลายเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลกำลังให้ความสนใจนะคะ เมื่อโลกออนไลน์ได้แชร์ภาพจากผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ที่ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าตนเองท้องไม่มีพ่อ หลังจากที่เข้ารับการบริการฉีดวัคซีน สอง เข็มนะคะ ซึ่งเธอเองเพิ่มเติมรายละเอียดว่าประจำเดือนของเธอไม่มา ซึ่งผู้โพสต์เองมั่นใจมากว่าฉีดวัคซีนแล้วประจำเดือนไม่มา นั่นหมายความว่าเธอท้อง โดยในโพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับว่าตนเองก็ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ยี่ห้อเดียวกันครบ สอง เข็ม ประจำเดือนไม่มา หนึ่ง เดือน พอตรวจแล้วก็ขึ้น สอง ขีดเช่นกัน จึงเกิดความสงสัยว่าตั้งครรภ์ได้อย่างไร ทั้งๆที่กินยาคุมกำเนิดทุกวัน ขณะเดียวกันชาวเน็ตอีกหลายส่วนนะคะ หลังจากที่เห็นโพสต์ดังกล่าว ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่วนใหญ่สงสัยว่าเป็นไปได้อย่างไรที่ฉีดวัคซีนแล้วจะท้องไม่มีพ่อ แล้วที่ตรวจขึ้น สอง ขีดนั้นตรวจโควิด หรือว่าตรวจครรภ์กันแน่ แสดงให้เห็นว่าการศึกษาสำคัญมากจริงๆ มีความคิดเห็นของชาวโซเชียลนะคะ ที่บอกว่านอกจากนี้ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ระบุ สาวที่โพสต์อาจจะไปฉีดวัคซีนมา แล้วแชร์ประสบการณ์ทำนองว่า วัคซีนโควิดอาจจะมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ หรือว่าการใช้ยาคุมกำเนิดก็ได้ เช่นพอฉีดมาแล้ว ประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิดอาจจะลดลง อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ